วันนี้ย่าจะมาแกง พะแนงหมู ย่าจะมาแกงพะแนงหมู ย่าก็จะผัดพริกก่อน อันนี้ย่าก็ซื้อกะทิกล่องมาอร่อยดีเนี่ย ย่าก็ซื้อกล่องเล็กมา อ่ะ ย่ามีหมู มีหมูอยู่โลนึง ย่าก็เลยว่า จะทำ พะแนง ทำพะแนงหมูกิน ย่าก็จะเอากะทิ เอาผัดพริกก่อน ย่าจะผัดพริกก่อน อันนี้ เดี๋ยวเปิดแก๊สก่อน ยังไม่ได้เปิดแก๊สเลย ย่า อืม ย่าก็เปิดแก๊สแล้ว เดี๋ยวย่าเอาพริกใส่ ย่าซื้อพริกมาสองขีดเนี่ย ซื้อ ซื้อเหมือนเดิม ซื้อพริกสองขีดเลย แต่ย่าก็จะไอ้นี่ ย่า จะใส่ไม่หมดหรอก เขาบอกว่าพริกเผ็ด แล้วย่าก็จะใส่พริกหยวกด้วย ใส่สักครึ่งเดียวพอ เดี๋ยวจะเผ็ดเกินไป จะกินไม่ได้ ย่าก็จะผัดพริกให้หอมก่อน ผัดพริกให้หอมแล้วก็ค่อย เนี่ย ย่าก็จะผัดพริกให้หอม แล้วก็ จะรอผัดพริกก่อน นี่เราก็ผัดพริกมาสักพักแล้ว ก็หอมแล้วเนี่ย คือพริกก็หอมแล้ว ย่าก็จะใส่ ซุป ซุปก้อนไป ไปก้อนหนึ่ง ย่าก็จะปรุงรส อ่า ใส่ชูรสหน่อยหนึ่ง ย่าก็จะเอาชูรสหน่อยใส่หน่อย เนี่ย หน่อยหนึ่ง แล้วย่าก็จะเอาน้ำตาลใส่หน่อยนึง แกงพะแนงมันจะต้อง ใส่น้ำตาลหน่อย ย่าก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึง สักช้อนโต๊ะหนึ่ง เนี่ย ช้อนหนึ่งจ้ะ พอ เดี๋ยวหวานเกินไปแล้วไม่อร่อย ให้ ให้กลมกล่อม นี่ย่าก็จะผัดพริกให้เข้ากัน เดี๋ยวจะเอาหมูใส่ เอาหมูลงไปผัดพริกเลย ย่า เดี๋ยวเอาหมูใส่ชามก่อน ย่าซื้อหมูมาสองร้อย มันเป็นหมูสไลด์อ่ะ โลนึงอ่ะ สองร้อยอ่ะ โลนึง อันนี้ก็เป็นหมู ย่าก็ซื้อหมูเนี่ย ย่าก็จะแกงหมดนี่เลย สองร้อยเนี่ยหมดเนี่ย อืมก็ ผัดพริกไป เสร็จก็คนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวก็ชิมรส ย่า ย่าซื้อเมื่อเช้าย่าก็ซื้อของกินกินไม่อิ่ม ถ้าย่าไม่ทำกับข้าวย่ากินข้าวไม่อิ่ม มัน มันไม่เหมือนกัน มันต้องเลยก็เลยต้องทำกับข้าว แต่วันนี้ทำไม่เยอะหรอกก็กระทะหนึ่งไม่ได้เอาหม้อทำ เพราะว่าทำน้ำขลุกขลิกทำไม่เยอะ นี่ย่าก็จะใส่ ใส่พริกหยวกหน่อยหนึ่ง ย่า หั่นพริกหยวกไว้ซื้อพริกหยวกมาสิบบาทนี่ย่าก็จะหั่นพริกหยวก ใส่ไปเลย คงเผ็ดอยู่มั้ง ไม่รู้เผ็ดมากหรือไม่รู้ ใส่พริกหยวกลงไปเลย แล้วก็มีมะเขือพวงย่าก็จะใส่มะเขือพวง เดี๋ยวโหระพาค่อยไปเก็บที่ต้นเอา หน้าบ้าน อืม ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าน้อยก็เยอะนะเนี่ย เต็มกระทะแล้วแหละ อืม กะทิใส่ให้หมดไป เลยกล่อง ใส่สองกล่องอะกะทิกล่องละยี่สิบห้าบาท ย่าก็ใส่สองกล่องเลยอะ ซื้อมาสองกล่อง ไม่ได้ใช้กะทิสด เอากะทิกล่อง อืม อร่อยดีสองกล่องเนี่ย อันนี้กล่องที่สอง ย่าว่ากะทิอร่อยดีมัน มันดีอ่ะ มันไม่ค่อยใส่แป้งเยอะไง ย่าก็ใส่ไปเลย ใส่กะทิไปเลย เดี๋ยวล้างก้นกล่องใส่หน่อย ไม่เอาน้ำเยอะ เอาน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกพอ อืม ไม่ใส่น้ำเยอะ ยังไม่ใส่น้ำปลาเลย เดี๋ยวค่อยใส่น้ำปลา ไม่ได้ใส่เกลือด้วย เอาน้ำปลาก็แล้วกัน อืม อืม น่ากินนะ หอม เนี่ย ล้างก้นไว้นี่หน่อย ทีนี้ย่าก็ ใส่ก้นล้างก้นกล่อง นี่ย่าก็จะใส่น้ำปลาหน่อยละ คงจะไม่เค็มหรอก เพราะว่า เพราะว่ามัน นี่เอาเอาชะพีนี่ ใส่น้ำปลาสักสามสามชะพี หนึ่ง สอง พอไม่ต้องเต็มดี เดี๋ยวจะเค็มมากไป เดี๋ยวค่อยเติมเค็มนะย่าไม่ชอบกินเค็ม อืม เอาชะพีคนเถอะ ฉลิวมันเป็นโล เนี่ย โอ้โห น่ากินมากเลย เพื่อนๆ น่ากินมากเลย เดี๋ยวพอ หมูสุกง่ายหรอกเพราะว่าเขาหั่นสไลด์มาแล้ว ย่าเห็นน้ำย่าชอบหมูติดมันนะย่าเห็นหมูติดมันย่าก็เลยซื้อเดี๋ยวก่อนชิมรสเลยดีกว่าไม่ต้องรอเดือด เดือดก็คือใช้ได้เลยไง ชิมรสเลย อืม ยังไม่รู้รสเอาเที่ยว อืม โอเคละอร่อยละ อร่อยเลย อร่อยอร่อยอร่อย นี่ ใส่มะเขือพวงเลย นะมะเขือพวงย่าซื้อมะเขือพวงมาสิบบาทเหมือนกันมะเขือพวงเนี่ย เนี่ยสิบบาทครึ่งก็ถูกกว่านี้ ก็ใส่ไปเลยเดี๋ยวพอเดือดก็สุกเลยเพราะหมู หมูก็คือชิ้นไม่ใหญ่ไงเขาสไลด์มาบางแล้วก็เลย เคี่ยวนานไม่ได้ ก็พอเดือดแล้วก็สุกเลยเพราะเราชิมรสแล้ว นี้อร่อยแล้ว เติมแค่นี้แหละอร่อย เออ น้ำขลุกขลิกแค่นี้แหละย่าจะไม่ทำน้ำเยอะ ก็ก็เยอะนะเนี่ยกินพวกนี้อีกวันนึงอะ ย่าก็ไม่ต้องทำกับข้าวกินเช้าด้วยไง หมูก็เปื่อยดีด้วย นะ อันนี้ นี่ย่าก็รอเดือด รอเดือดอีกรอบ เดี๋ยวฝาเอาอะไรปิดรอเดือดอีกรอบก็สุก ก็ใช้ได้ ชิมใหม่อีกรอบดีกว่า เผื่อขาดเหลืออะไร อืมย่าว่าอร่อยแล้ว ก็คือไม่ขาดเหลือแล้ว หอมพริกเพิกเผ็ดกำลังดีเลย อืม วันนี้ ย่าก็มีแค่นี้แหละจ้ะ ย่าก็มาแกงพะแนง แกงพะแนงหมูใส่ ใส่มะเขือพวงใส่พริกหยวกเนี่ย น่ากินมากเลยค่ะ อ่า วันนี้ก็จะปิดคลิปแค่นี้ละจ้ะ สวัสดีค่ะ